คือพูดง่ายๆว่าพวกแกต้องไปสนับสนุนมติของฉันนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะหน้าแหกประมาณนี้ นะคะ ต้องไปออกเสียงยืนยันนะ แชทที่หลุดออกมาเนี่ยนะคะทางสื่อเอาออกมาเผยแพร่เนี่ย มันชัดเจนนะคะก็คือ แล้วนะคะคือพูดง่ายๆว่า ต้องพวกเราเนี่ยต้องช่วยกันนะ69คนเนี่ยต้องมาลงมติกันให้หมดนะจะเจ็บจะป่วยจะลาอะไรกันไม่ได้ทั้งนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยโหฝ่ายการเมืองเนี่ยเอากูตายจะซวยกันไปหมดนะนั่นประมาณนี้ นะคะมีการเปิดเพลงปลุกใจ นะคะแล้วก็มีการ พูดคือพูดง่ายว่า ปลุกเร้าอารมณ์กันนู่นนี่นั่น อวยยศนะคะบอกว่าท่านคือผู้ที่กล้าหาญใครที่มาลงมติเนี่ยจะเป็นผู้ที่กล้าหาญกล้าเกาะต่อกรกับฝ่ายอธรรม ฝ่ายอธรรมของมึงคือใครคะ เพราะว่าที่ทำกันอยู่ในตอนนี้นะคะมันก็คือเป็นฝ่ายที่เขามีหน้าที่ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ถูกต้องอ่ะตามกฎหมายแล้วถูกต้องหมดอ่ะ แล้วก็ปลุกใจกันแล้วเข้าไปอีกนะคะคือเป็นรูปแบบเดิมๆโมเดลเดิมๆเหมือนกับที่เคยทำกันในช่วงของ ม็อบนกหวีดที่ออกมาขับไล่นะคะนายกปูก็คือปี57พอไปให้สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยนะคะท่านก็มีพูดถึงกลุ่มแชทไลน์ของแพทยสภา นะคะท่านก็บอกว่าในกลุ่มแพทยสภาเนี่ยนะคะก็คือด่าท่านกันให้ฉ่ำไปหมด แล้วก็มีแพทยสภาคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ถึงกับส่งสติกเกอร์ ไอ้คำว่า yes เนี่ยนะคะคือเห็นด้วยเข้ามาในนั้น นะก็คือพวกคุณเล่นกันแบบนี้ไง แล้วจะมาบอกว่า ทักษิณเจ้าคิดเจ้าแค้นนะมีอีช่อเขาบอกว่าทักษิณเจ้าคิดเจ้าแค้นดูอย่างเรื่องของแชทไลน์อ้าว ก็มึงเล่นเขาขนาดนั้นเนี่ยนะคะจะให้เขาหุบปากเหรอเขาไม่ได้เป็นใบ้ นะคะ ทีนี้ท่านก็เลยถามไงคะพอไปเห็นไลน์อันเนี้ยซึ่ง ดิฉันบอกว่าหมอเนี่ยก็มีทั้งฝ่ายมันแล้วก็ฝ่ายเราแหละ ดิฉันเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่เห็นด้วยคนที่เขาแบบคือคนดีๆนะคะที่เขามองแล้วเรื่องอย่างนี้มันทำกันมาได้ยังไง เขาก็อาจจะเอาออกมาหรือทำแชทหลุดหรือมันอาจจะหลุดไปด้วยคนที่กันเองนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันออกมาถึงสื่อแล้วมันยากเพราะแชทไลน์นี้ไม่ได้ออกมานะคะจากพรรคหรือจากคนในพรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งท่านดร.ทักษิณเองคือสื่อเป็นคนเอาออกมาเองและสื่อนั้นก็คือสื่อมติชนค่ะ นะคะ ก็คือท่านก็พูดบอกว่า ท่านก็ถามหาจริยธรรมของมันนะคะบอกว่าจริยธรรมของแพทยสภาเองเนี่ย หรือเปล่าที่มันมีปัญหา คือพวกคุณมีจริยธรรมหรือเปล่าล่ะนะคะ ถ้าคุณมีเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันจะไปเป็นปัญหาได้ยังไง นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ ไปคือพูดง่ายๆว่าเมื่อพวกคุณมีปัญหากันเอง นะคะ หมายความว่าคุณไปลงมติลงโทษแพทย์เจ้าของไข้แล้วคุณไม่มีจริยธรรม คือคุณเล่นกันเองอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าคุณต้องการที่จะเอาพวกคือต้องการที่จะให้พวกที่ ไม่เห็นด้วยกับคุณหรือคนที่เขามีหน้าที่ในการที่จะชี้เป็นชี้ตายชี้ผิดที่ชี้ถูกเนี่ย นะคะคุณไปลงโทษเขา สาเหตุเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะลงความเห็นว่าทักษิณป่วยจริงหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเราก็ไม่รู้นะคะดังนั้นที่ฉันถามว่าอันนี้คือมึงมีจริยธรรมกันตรงไหน นะคะคือพวกคุณมึงน่ะไม่มีจริยธรรมกันเลย แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะพอท่านพูดเนี่ยคือตอนท่านพูดตอนประมาณสัก คือประมาณที่28นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย วันรุ่งขึ้นสื่อเนี่ยก็เอาแชทไลน์กลุ่มแพทย์พวกนี้นะคะออกมาแฉเลย ทีนี้เราก็ไปดูแล้วเนี่ยนะคะมันมีทั้งโอ้โหมันเยอะมากคือมึงไม่ได้ทำอะไรเลยมึงไม่ดูคนไข้กันเหรือคะมึงหนีคนไข้เนี่ยมาแชทไลน์กันเหรอคะแล้วข้อความเนี่ยฉันอยากจะบอกว่าคนระดับแบบนี้นะคะใช้ถ้อยคำใช้อะไรต่ออะไรแล้วแบบว่า พูดภาษาบ้านๆก็บอกว่างึดมึงจังเลยค่ะ นะคะ คือมีความพยายามนะคะในแชทไลน์เนี่ยเขาก็บอกว่า มันเยอะแยะข้อความมากมายนะคะได้ความประมาณว่า คือมีความพยายามที่จะโน้มน้าวนะคะที่จะขู่บังคับ ให้ออกคำสั่ง ว่าในวันที่12มิถุนายนเนี่ยนะคะ แพทยสภาทั้ง69คนคือมีทั้งหมด69คนนะ จะต้องไปออกเสียงยืนยันตามมติแพทยสภาคือพูดง่ายๆว่าพวกแกต้องไปสนับสนุนมติของฉันนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะหน้าแหกประมาณนี้ นะคะ ต้องไปออกเสียงยืนยันนะ ตามมติแพทยสภา นะคะไปขู่บังคับกันด้วยนะ ที่ออกประกาศเนี่ยก็คือวันที่8พฤษภาคม68ลงโทษ3แพทย์กรณีชั้น14เนี่ยเดี๋ยวต้องไปช่วยกันนะ แล้วก็ยังขู่อีกนะคะบอกว่า อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าตายอย่าลา ไม่อย่างนั้นมีหวังนะพวกกูตุยเย่แน่ประมาณนี้นะคะ คือ ถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องมีการขู่กันทำไมคะ แล้วนะคะคือพูดง่ายๆว่า ต้องพวกเราเนี่ยต้องช่วยกันนะ69คนเนี่ยต้องมาลงมติกันให้หมดนะจะเจ็บจะป่วยจะลาอะไรกันไม่ได้ทั้งนั้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยโหฝ่ายการเมืองเนี่ยเอากูตายจะซวยกันไปหมดนะนั่นประมาณนี้ แล้วก็มีการเปิดเพลงปลุกใจนะคะประมาณว่าความหวังยังมีมึงหมดหวังเรื่องอะไรกันคะพวกกูที่เป็นประชาชนเนี่ยค่ะหมดหวังกับพวกมึงกันมากมาย นะคะมีการเปิดเพลงปลุกใจ นะคะแล้วก็มีการ พูดคือพูดง่ายว่า ปลุกเร้าอารมณ์กันนู่นนี่นั่น อวยยศนะคะบอกว่าท่านคือผู้ที่กล้าหาญใครที่มาลงมติเนี่ยจะเป็นผู้ที่กล้าหาญกล้าเกาะต่อกรกับฝ่ายอธรรม ฝ่ายอธรรมของมึงคือใครคะ เพราะว่าที่ทำกันอยู่ในตอนนี้นะคะมันก็คือเป็นฝ่ายที่เขามีหน้าที่ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ถูกต้องอ่ะตามกฎหมายแล้วถูกต้องหมดอ่ะ แล้วก็ปลุกใจกันแล้วเข้าไปอีกนะคะคือเป็นรูปแบบเดิมๆโมเดลเดิมๆเหมือนกับที่เคยทำกันในช่วงของ ม็อบนกหวีดที่ออกมาขับไล่นะคะนายกปูก็คือปี57นะคะมีการปลุกใจกันบอกว่าเราจะไม่ใช่ขี้ข้านักการเมือง แพทยสภาต้องไม่ใช่ขี้ข้านักการเมืองนู่นนี่นั่น นะคะแล้วถึงกับใช้คำว่าพวกเราเนี่ยจะต้องร่วมมือร่วมใจกันกู้ชาติโอ้ยตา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 ยแล้ว พูดจริงๆนะคะ คนไทยเนี่ย ความรู้สึกกับหมอเนี่ยคนไทยมองหมอเนี่ยนะคะเหมือนเป็นเทพเป็นเทวดาด้วยซ้ำไป วันนี้พวกคุณมาทำแบบนี้ดิฉันบอกว่ามันไม่มีใครไปกลั่นแกล้ง แล้วถ้าวันหนึ่งนะคะประชาชนเขาจะหมดศรัทธากับพวกคุณก็อย่ามาร้องแลกแหกกระเชอก็แล้วกัน จำได้ไหมคะสมัยตอนนั้นเนี่ยนะในช่วงของการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี53เนี่ย นะ มันมีหมอจากจุฬาคนหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นหมอที่นั่นหรือที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่มันเป็นหมอและเป็นผู้หญิงด้วย ออกมาถกกระโปรงประกาศเลยนะคะว่า จะไม่รับรักษาพวกคนเสื้อแดง คือมึงจะตายก็ตายไปเลยกูไม่รับรักษาแล้วก็ โรงพยาบาลกูจะไม่รับพวกมึงมาเป็นคนไข้นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ตอนที่เสแดงเนี่ยถูกลอบยิงเนี่ยนะคะเสแดงบอกกับคนสนิทเลยว่าอย่าส่งฉันไปจุฬา อันนี้เรื่องจริงนะคะ วิกฤตศรัทธาพวกนี้นะคะมันลามไปจนถึงขั้นที่เรียกว่า ในที่สุดณวันนี้นะคะ ธนาคารเลือดขาดแคลนเลือดอย่างมาก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการขาดแคลนค่ะส่งกันโอ้โหนะคะเพราะอะไร เพราะคนที่ไปบริจาคเลือดให้กับสภากาชาดหรืออะไรเนี่ยนะคะก็คือพวกเราทั้งนั้นแหละค่ะ นะคะอีพวกผู้ดีทั้งหลายเนี่ยถามว่าเวลามึงใกล้จะตายแล้วมึงต้องการเลือดเนี่ยมึงเคยบอกกับหมอไหมคะว่ากูไม่เอาเลือดไพร่ กูไม่เอาเลือดคนเสื้อแดง บอกไหมคะว่ากูต้องการเลือดระดับเดียวกันกับกู เลือดคนที่จะมารักษากูเนี่ยนะที่จะมาถ่ายเลือดให้กูหรือจะเอาเลือดมาใส่ร่างกายกูเนี่ยต้องเป็นเลือดผู้ลากมากดีต้องเป็นเลือดคนดีเลือดคนนั้นคนนี้ไม่เอามีไหมคะ พอมึงจะตายขึ้นมานะคะเลือดอะไรมึงก็เอาทั้งนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าไอ้พวกคนพวกนี้แหละค่ะที่มันทำให้เกิดวิกฤตศรัทธา สมัยก่อนเนี่ยนะพอถึงวันเฉลิมนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ดิฉันอยู่กรุงเทพเนี่ยนะคะแท็กซี่3ล้อเนี่ยไม่ทำมาหากินค่ะ เอาธงชาติติดธงชาติแล้วก็ติดธงสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะ คือเป็นขบวนไปเลยค่ะไปบริจาคเลือดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และคนพวกนี้นะคะด้วยความที่มันเนี่ยนะคะก็คือแบ่งแยกชนชั้นน่ะ นะคะมึงทำไมไม่ประกาศไปเลยล่ะคะบอกว่าพวกมึงไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมาบริจาคหรอกกูไม่เอามึงบอกดิ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าณวันนี้นะคะวิกฤตศรัทธาอันนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะคะมันก็ไม่น่าแปลกใจ แชทที่หลุดออกมาเนี่ยนะคะทางสื่อเอาออกมาเผยแพร่เนี่ย มันชัดเจนนะคะก็คือ เริ่มมาจากเมื่อวานนี้นะคะ ดร.ทักษิณเนี่ยได้รับเชิญไปปาฐกถานะคะเรื่องเกี่ยวกับยาเสพเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด ซึ่ง ก็มีหลายคนบอกว่ามีหน้าที่อะไร ทำไมถึงมาทำแบบนี้ทำไมถึงมีเขาเรียกอะไรนะคะไปเชิญคนแบบนี้มาได้ยังไง นู่นนี่นั่นคือดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าที่เขาเชิญทักษิณไปเนี่ยนะคะ เขาเชิญไปให้ไปปาฐกถาค่ะ ส่วนใครจะไปมองว่าเป็นการสั่งสอนเป็นการที่ไปแสดง เขาเรียกว่าไปเหมือนไปมอบนโยบายอันนั้นก็แล้วแต่มึงจะคิดกันค่ะก็ถ้ามึงจะรับนโยบายเขาไปทำก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอการช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะมันต้องมาจำกัดด้วยเหรอคะว่าจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้ในขณะที่พวกคุณมึงทั้งหลายวันนี้ไม่ได้ทำนะ แต่พอมีคนจะทำก็ออกมาขัดขวาง ประเด็นนี้นะคะก็คือมันเริ่มมาจากที่ ในขณะที่พวกคุณทั้งหลายที่บอกว่าเป็นคนดีทั้งหลายเนี่ยนะคะ พยายามที่จะมาเอา พยายามจะเอาคนคนหนึ่งเนี่ยกลับไปติดคุกให้ได้ นะคะแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะมีประเด็นที่ว่า ถ้าคุณเอาคนคนหนึ่งกลับไปติดคุกเนี่ย แม้ว่าคุณจะกลายเป็นคน ชั่วคนเลวยังไงก็ได้ขอให้คนคนนี้ได้กลับไปติดคุกนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้ไม่ได้ดีจริง นะคะ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะก็คือดร.ทักษิณเนี่ยท่านไปให้สัมภาษณ์คือท่านเนี่ยเข้าไปปาฐกถาอย่างที่บอกนะคะ ซึ่งมึงก็ต้องเข้าใจนะคะว่าคำว่าปาฐกถาเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันหมายถึงอะไร